ตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันตลาดโลกแล้วก็ราคาก๊าซธรรมชาติมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ปกติแล้วมันจะส่งผลให้ปุ๋ยเคมีราคาสูงขึ้นตามด้วย
อืม
ซึ่งถ้าจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยราคาปุ๋ยแบบแพงหูฉี่มากจนเกษตรกรนี่น้ำตาไหลกันเป็นแถวๆ
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยกรมการค้าภายในเขาไปติดตามสถานการณ์แล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยราคาปุ๋ยเคมียังคงทรงตัวหลายตัวลดลงด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันว่าสต็อกที่มีอยู่ในประเทศตอนนี้ไม่ขาดแคลนแต่อย่างไรก็ตามเขาจะไปช่วยลดต้นทุนราคาปุ๋ยให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรต่อไป โดยทำผ่านโครงการเชื่อมโยงปุ๋ยราคาถูกให้แก่เกษตรกรครับ ทางด้านร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยว่าไปติดตามสถานการณ์การนำเข้าปุ๋ยเคมีช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับ มีปริมาณทั้งหมดใน สามล้านสี่แสนสี่หมื่น กว่าตัน เทียบแล้วก็ใกล้เคียงกับปีก่อนนะ แล้วตอนนี้สต็อกที่คงเหลืออยู่ในประเทศเนี่ยมีสูงถึง แปดแสนสามหมื่น ตัน ปริมาณนี้มันเพียงพอต่อความต้องการใช้งานแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่มีปัญหาขาดแคลนนะครับ แม้ว่าขณะนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกและก๊าซธรรมชาติจะปรับตัวสูงขึ้น แต่ถ้าไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย ณ ปีนี้ก็ยังต่ำกว่าอยู่ดี ก็เลยทำให้ผลกระทบต่อราคาปุ๋ยเนี่ยมีไม่มากครับ ราคาปุ๋ยเคมีในปัจจุบันยังทรงตัวนะครับ อย่างปุ๋ยยูเรียเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วปีนี้ลดลงตั้ง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยฟอสเฟตลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยโปรแทสลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ลด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางกรมการค้าภายในเขาก็ไม่หยุดแค่นี้ครับ ต้องการที่จะช่วยเกษตรกรลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีให้อีกนะครับ ทางกรมเขาก็เลยมีโครงการเชื่อมโยงปุ๋ยราคาถูกให้แก่ให้แก่เกษตรกร ผ่านสถาบันเกษตรกร ไปจับมือกับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตร เชื่อมโยงปุ๋ยจากโรงงานผู้ผลิตโรงงานที่นำเข้าเลยเนี่ย ยี่สิบหก ราย ผ่านความร่วมมือจากสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย กับสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย ให้ส่วนลดนะในการซื้อปุ๋ยทั้งหมดเนี่ย หกสิบสี่ สูตรด้วยกัน เป็นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายการนะครับ ปริมาณทั้งหมดเนี่ย สามล้านสี่หมื่น กระสอบเลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบแปด ตุลาคม มีสถาบันเกษตรกร แปดสิบ แห่งที่สั่งซื้อปุ๋ยจากโครงการนี้แล้วเนี่ยถึง ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กระสอบ เท่ากับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการ เป็นส่วนส่วนลดมูลค่าไปแล้ว สิบสอง ล้านบาท เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ทราบ อย่าลืมไปซื้อปุ๋ยจากโครงการนี้นะ มันลดไปเยอะ เพราะว่าตอนนี้ยังเหลือปุ๋ยในโครงการอีกถึง สองล้านสี่แสนหกหมื่น กระสอบ หรือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการลดราคาครั้งนี้ครับ